ไม่ได้ใส่แมสไม่เป็นไรเอาใส่ เนี่ย เอาขนมเส้นเนาะ น้ำน้ำ น้ำอะไรนี่ น้ำเขียวหวาน
คือว่า
เออกินซะนะอิ่มอยู่ มีผักมีหยังนะ อิ่มแป้และเนาะ อาจิตทำ แล้วก็นี่กวาดบริเวณให้เรียบร้อยเนาะให้มันดูดี
กวาดกวาดกวาดเสร็จแล้วก่อนใจก็ไปตัว
บ้านเรานี่กวาด อืมแล้วก็รดน้ำ
ป้านะครับครับตัวตัวน้ำครับ
เอ่อถ้าเสร็จแล้วค่อยไปเอาตังค์
ครับก็อู้เอาเอามาตัวผมตามครับ
เออ
ครับครับ
นะใครที่ตกลงกันไว้
ครับผมครับ
ในหนึ่งอาทิตย์นี่ทำสองวัน
ครับแล้วทำได้ก่อนทำแล้วก็สามวันก็ได้ครับอ๋อครับ
เออนะ อย่างใดก็ได้
ครับ
คือหาเวลาเอง
ครับว่างนะครับ
ว่ารดน้ำวันไหน จะกวาดบ้าน
ครับ
ให้ดูแลพื้นที่ให้สะอาดสะอ้านวันไหน
ครับ
เอาให้อาทิตย์ไหนให้เลยหนึ่งร้อยบาท ไม่ได้ทำทั้งห้าวันนะ อาทิตย์ไหนแค่สองวันเอง
ครับ
ใช่ไหมแล้วที่เหลือเองก็ไปสเพเหระไปทำช่วยนู่นนี่นั่นวัดสงฆ์อารามหรือว่ามีคนมาวานไป ทำนู่นนี่นั่นเพื่อจะได้ตังค์ นะเพื่อจะได้ตังค์กินดูแล ชีวิต คือได้กินได้อยู่อ่ะ
ครับ
นะเออรับจ้างรับบ่ายไผก็ได้ เกิดเพิ่นมีน้ำใจจะฮ้องไปวานใช้งงใช้งานเพิ่นให้ตังมีน้ำใจเขาก็เก็บไว้เนาะ
ครับ
อย่างเนี้ยเคสนี่ กวาดเรียบร้อยหดน้ำนะเอามาตรวจดูถ้านั้นก็จะให้ตังตามข้อตกลง
ครับครับตามตามตกลงครับ
เอออันนี้คราวนี้เอาขนม
กินครับ
ขนมจีนไปก่อนเนาะโอเคครับเข้าใจนะ
เข้าใจครับ
นี่มีสติเอาพูดด้วย
ครับไม่ซีครับ
ถ้าเองไปพูดแล้วหลุดแบบว่าเอาแล้วกูไม่พูดแล้วกูไม่พูดกับมึงแล้ว
เมื่อเช้าครับเมื่อวันวันนะครับครับ
เข้าใจไหมเมื่อวานตอนเย็นอ่ะ
ใช่ครับ
ที่ไปเห็นเปิ้ลอ่ะนั่งอยู่กับเอา
อ๋อแต่ว่าผมรู้แก่รู้เรื่องนะ
เออนะลูกการก็เถอะ
ครับ
ถ้าเมาแล้วพูดลิ้นพันกันแล้วเอาไม่คุยด้วยละ
ครับ
แต่นี่เองสติดีนี่เอาคุยด้วยมีสติสัมปชัญญะไม่เมา เข้าใจไหม
ครับ
พูดด้วย
ครับ
อ่าโอเคเข้าใจตามนี้หน่อย
ครับ
ครับไป
นะครับ
เออ ฮะ